โอ้ย ตั้งคอนเจอ โอ้ย ตั้งคอนจี ข้อยไปเป็นกะหรี่เมาดีทางหลังหมู่ มื้อนี้อดบ่อยู่แม่ ผู้บ่าวผู้นี้อยากเป็นกะหรี่เทื่อก่อน จักมือดอก โดยสิเตือนให้อยู่ดอก บ่ต้องห่วง บ่ต้องห่วง มองขนาดข้าหนาหากระด้างบ่ถ้วย คนเคยช่วยจะมาจากปากกานางเป็นบ่ ข้อยสิบอกให้ตาแจ้ง ข้อยนี่งามกว่าหมู่ จักงามบ่งามล่ะ ขนาดขี่เฮือมาเฮือยังตายอยู่ มากะมารถตู้ บ่ได้เกียร์ ฮอดรถมานี่เนาะ ปวดไข้บักนั่น เขาไปซื้อหันจะไปตักไปหลาย จับเอาเด้อหลาเด้อ บ่ได้ไปซื้อมาใหม่ก็ได้ บ่ได้ก็เอาเงินไปให้นำหลัง กราบกราบท่าน กราบกกจิกกกตาล กราบแม่นางทองกุล กราบเจ้าที่เจ้าทาง กราบเจ้าถิ่นเจ้าฐาน นมัสการท่านอาจารย์ที่อยู่ในวัด กราบญาติพี่น้องป้องปายผู้อยู่บ้านใกล้และบ้านไกล ผู้มีเกิดมาห้องนั่งและลักเอาสากวัดมา
ถือมาแต่เฮือน
สาวเจ้ย นามสกุลประตูตาย พี่น้องเอ้ย บ่จะเว้าพื้นหา ย่านเพิ่นอายโต ย่านละหมู่อายบันเตงแล่นตามบ่คือน้อย ขอบใจเด้อเจ้เด้อ เจ้าอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีเด้อเจ้เด้อ แล้วดีดีเด้อเจ้ก็ได้ จักหน่อยเอามาอีกเด้อเจ้เด้อ ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ
คือว่าสิบ่ป้อน
บ่แม่นผู้ไกลดอก ผู้เอาเงินแบงค์ร้อยมาให้มาหันก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกล
น้อยจะว่า
ผัวเก่า ก็ยังว่าพี่น้องเอ้ย ก็จะว่าเพิ่นหาย่านเพิ่นอายโต ย่านมาหมู่อายบักแตงแล่นตามมันอือหน่อย ก็ยังว่า ครอบครัวก็มีพออยู่พอกิน เดี๋ยวนี้อยู่นำกันกับน้องสาว แล้วก็อีแม่กับอีพ่อ เดี๋ยวเนี่ยข่อยใหญ่เป็นแสเป็นสาวแล้ว เขาเจ้าก็บ่เอาข่อย เขาเจ้าคือย่าน เขาเจ้าว่าข่อยนี่งามเกินบ้านเกินเมือง งามบ่เบิ่งบ้านบ่เบิ่งเมือง งามกระพึกงามกระพืองามกระเดือดเปิดเปิงงามแบบอยู่ข้าง คือจะได้ลูกจะได้ผัวนำบ้านนำเมืองเพิ่นอยู่ในราคา คือจะได้อยู่หลาย ปีนี้คำเอ้ย ปีนี้คันบ่ได้ผัว ปีนี้ปีสิมากูสิเผาหีถิ่ม มันย้อนว่าสวยว่างามเกินไปนี่ล่ะ มื้อนี้สิเดินทางไปหาอีพ่อซะก่อน ว่าสิลาอีพ่อนี่สิพากันไปเที่ยวการเที่ยวงาน เที่ยวบุญเที่ยวทาน หรือว่าสิพากันไปหาเที่ยวห้างสรรพสินค้า คนรวยคน อ้าว ขอเสียงพี่น้อง ขอเสียง ไปไป ไปลงนรกจะที่รักจะลงโอ้โห ไปไป ไปเถิดลา ตั้งใจเพิ่งตาของไอ้เจ้าแม่เบา เจ้าจะลงแน่นอน ตั้งแต่เจ้าของเป็นกับเจ็บที่เงิน อย่าหวังนะ เด้อน้อง
บัดนี้ผู้ฟังเอ๋ย หันมาจาถึงเจ้า แม่จันคำสิเว้าว่าซะเลย ต่อนิทานดีก่อนหน้าไปจาเว้าสู่เพื่อฟัง ติดตามกับแม่จันคำ มอบบทบาทการแสดงแก่นางเอกสาวเสียงแหบมหาเสน่ห์ สมฤดี ศรีสว่างวงศ์ มอบให้ผู้ฟังพี่น้อง
เดือน 12 แต่แล้วอายเปลี่ยนแปรไป หาว่าแต่เป็นคนละ ดีตางาม บ่ได้ใจดำ บ่ได้ปากเสียงเว้า ก็ถือว่าเฮามันสวย ที่เห็นคำเว้า ใจน้องเลยสาว ปากคนตัวน้องบ่ได้มักคนรวย ให้อ้ายเชื่อน้องแน่ได้บ่ ใจ อ้ายบอกนะ คือมาหลอกน้อง น้องสาว คิดนำแต่ อ้ายบอกว่าจะมาพอแต่ทันที เดือน 12 ปลายปี อ้ายมีสิทธิ์บ่มีข่าว สาวคนนี้ใจมาเปเสื้อคนเพียงเขาบอกสิลงสิตาย ใจเป็นแฟน ลืมที่หน้าตา น้องผู้ให้อายบ่ได้ ต่อไป บอกแล้วน้องหัวใจแตก ย้อน